นี่ครับเราเราวิธีการสาวเรานะครับเราสาวลงโอ้โห
อีกห้าร้อยเมตรครับ เราดูทางดิ โอเคตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าสิบห้านาที บันทึกการเดินทาง เมื่อกี้นี้ สิ่งที่กลัวที่สุด เข้าไปในนี้แล้ว โอ้โห
นี่นะครับ ถึงแล้ว
สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ เอ่อ ผมมีอะไรจะบอกตอนนี้ ผมออกจาก ที่พักผมมา เวลาประมาณตีห้า เดินขึ้นเขามาประมาณครึ่งชั่วโมง กับ สิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ ผมว่าคุ้ม สวยงามมาก ถือว่าคุ้มแล้วทริปนี้ เดี๋ยวดู บรรยากาศ timelapse ในกล้อง GoPro แล้วกัน เดี๋ยวผมขอไปถ่าย ฝั่งนู้นก่อนเพราะว่ามันสวยมาก โอเค เหนื่อยแต่โคตรคุ้ม คุ้มมากที่มา ถึงจะเหนื่อยฮะ แต่แม่งคุ้ม ทางขึ้นที่นี่นะครับก็ อืมประมาณ ห้าถึงแปดร้อย เมตรนะ ไอ้ที่ ห้าถึงแปดร้อย เมตรนะก็จะเป็นเป็นบันได แบบเนี้ย สลับกับทางเดินที่เป็นดิน แล้วก็เป็นหินเป็นรากไม้อะไรแบบเนี้ย ทางเดินขึ้นก็ เนี่ยทางทางก็จะเป็น ภูเขา เหมือนกับเราเดินอ้อมริมภูเขา ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเป็นทะเลหมอกนี่นี่นี่ฝั่งนี้ทะเลหมอก อยู่ฝั่งนู้น แต่ขออนุญาตถ่ายฝั่งนี้เพราะมันมืด ก็ตามทางเขาจะมีป้ายบอกตลอดทาง เนี่ย เหลืออีกหนึ่งร้อยเมตร เหลืออีกสามร้อยเมตรเหลืออีกห้าร้อยเมตรก็จะมีจุด ที่นั่งตามทางต่างๆให้นะ ก็ พยายามอย่ามองสูงเวลาเดินขึ้น ก้มหน้าให้ต่ำที่สุด เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราอย่าไปเห็นเส้นทางถ้าเราเห็นเส้นทางแม่งเหนื่อย สำหรับสายสายเขาเรียกอะไรอะสายเดินป่าสายอะไรเนี้ยน่าจะชอบเลย แต่ว่าโอ้ย อันนี้ก็ระวังด้วยหัวเห็นไหม <laughs> ก็ระวังหัวโอ้ย หัวชนสักนิดนึง บอกเลยว่าที่นี่ ทางขึ้นดุอยู่นะ ดุแต่สวย ตรงนี้ก็เป็น ถ้ำพระภูบ่อบิดนะครับ ก็จะ
ดีใจมากเลยเราที่มา
มีพระอยู่ด้านหลัง
เพราะว่าไอยังไม่เคยเห็นทะเลหมอกแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตนะ
แล้วก็ฝั่งนี้ เขาจะเป็น จุดชมวิวก็ดูหมอกดูอะไรไปอันนี้คือจุดจุดแรกหลังจากที่เราขึ้นมานะ เมื่อเช้าผมถ่ายไม่ทันเพราะว่าผมต้องรีบขึ้นไป ถ่ายทะเลหมอก ที่นี่เดินก็ ระวังศีรษะกันด้วย มัน เอาตรงๆเลยตอนนี้ขาผมเริ่มสั่นแล้ว แม่งเหนื่อยจริง มาเลยครับพี่ ขาสั่นเลย
ต้องถอยหลังใช่ไหมครับ ใช่ ถอยหลังลง
พี่เล็กรอด้วยเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ แป๊บนึงแป๊บนึง พี่เล็กรอก่อน
ถ้าลงเขาต้องถอยหลังลง นี่บิ๊กแบ็คแบ็คก็แบ็คก็แบ็ค เชิญครับสาวสาวลาวไหมครับ
คนลาว
ได้เลย นี่สาวลาว
อ๋อ
อะไรเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคถ้าอยากเป็นสาวเรา
ไปเล่นมุก ไปเล่นมุกกับเขาเขากำลังเหนื่อยเขาก็ไม่ขำกับพี่
อ๋อสาวลาวเขาเขาเล่นมุกกับผมเขาบอกว่าแม่นสาวลาวเขาว่า
แต่สาวอยู่
สาวเราอยู่
เย้
สู้ๆครับอีกนิดเดียวครับ
เขามาบ่อยไม่ต้องยุ่งกับเขาเขามาบ่อยเราเพิ่งมา
เอาเรามาบ่อยอ่ะ โอ้ตายเลย
ไม่ต้องไปบอกเขาหรอก
ตายเลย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 
อัธยาศัยดีเหลือเกินพวกคุณ
เราต้องช่วยกัน เหนื่อยไหมครับ
พี่ถามทำไมพี่พี่เดินไม่เหนื่อยมั้ย
ผมถามตัวผมจะไหวไหม ผมลิ้นห้อยแล้วครับ
สุด
เออค่ะ
แต่ข้างบนว้าวมากครับ
ใช่ไหมฮะ
ว้าวฮะรับประกันเลยไม่ผิดหวังครับ
ผมขอไลน์พี่ส่งคลิปให้ได้ไหมฮะ
มันจะไม่ประทับใจเหมือนเห็นเองครับ
ว่าจริงๆสักสิบห้านาทีที่แล้วสวยมาก
ตอนนี้ก็ยังสวย
ตอนนี้หมอกกำลังหนาฮะ
นี่ครับเราเราวิธีการสาวเรานะครับเราสาวลงโอ้โหชิบหายแล้ว
ตกจริง
เออได้ได้ได้
อ่ะทักทายคนดูหน่อยโอ๊ต ขายของหน่อยขายของหน่อย
ขายขายอะไร
รูปสวยๆ
ก็วันนี้นะฮะ มีกล้องบันดีเอ็กมาขายในราคามือสอง
ไอ้สัตว์ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
น้องชายฮะนี่ช่างภาพ ที่จะลงรูปไปก่อนวิดีโอนี้
ไม่เจอกัน
สำหรับภูบ่อบิดถือว่าคุ้มค่า คุ้มราคา คุ้ม
มากมาก
กับที่ขาเราสั่นมากๆ
ใกล้ถึงยังเนี่ย
โชคดีของคนทำงานแบบผม คือ ทำงานด้วยแล้วก็มีเวลาได้ออกมาเที่ยวแบบนี้ด้วย ผมถึง ตั้งใจที่จะเปิดเพจแล้วก็ ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไปให้เพื่อนๆดู ผมว่านั่นแหละคือความสุข ผม ทำวิดีโอให้ดู คุณก็ดูฟรี ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอแค่ ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ออกไปแค่นั้นเอง ก็ ทางที่ดีเลย ใครเข้าไปดู YouTube เนี่ยผมจะดีใจมากเลย
ใช่ครับ
ผมอยากดัน YouTube มากกว่าถ้า YouTube ผมเด่นดัง
ตอนนี้เพจเรียวไลฟ์นี่กำลังมานะฮะก็ช่วยกันสนับสนุน
ถ้าผมดังเมื่อไหร่ผมมีตังค์ผมจะไปที่สวยกว่านี้ ผมจะเป็นการเที่ยวจริงๆแล้วไม่ได้เป็นการ <laughs> มาทำงานและแอบไปเที่ยวอะไรแบบนี้
ไม่ได้แอบ
ไม่ได้แอบนะ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
อ่า ก็ขอบคุณขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสมาชิกใหม่ที่มาด้วย แล้ว มีโอกาสคงได้ไปเที่ยวด้วยกัน